Family Trip ของพวกเรานะคะ
ไปไหน จะไปเกาะกูดกันจ้า
ครั้งแรกในรอบกี่ปีคะที่แม่สาเล่นทะเล สามสิบ ปี เห็นแต่ในเคยเห็นแต่ในทีวี น้ำใสขนาดนี้ ใครจะไปตกไอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ไงนี่ไง
อืมโคตรอร่อย ไม่มีอะไรมันเพียวไปกว่านี้แล้ว โอ้ยชีเดส ถึง pit stop แรกแล้ว Bear Hi come on อาปากันมาพาทัวร์สิ โอเค นี่ก็เป็นที่พักชื่อว่า Four Paws Dog Camp นะคะ ซึ่งน้องหมามาพักได้ นี่ไงคะ เรามาทำแบบแบบ happy มาก ๆ เลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็น Family Trip ของพวกเรานะคะ อ๋อลืมแนะนำนะคะ นี่เป็นแม่สานะคะ เป็นพี่สาวของหมามานะคะ ส่วนอันนี้คือหมามานะคะ เห็นประจำเพื่อนๆเห็นจนเบื่อแล้วนะคะ ในทุกๆคลิป คือสองคนนี้ก็พยายามที่จะ struggle เพื่อจะดูทีวีนะคะ แล้วคนนี้ก็ happy ที่สุดเลย Berry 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 ค่ำนี้เดี๋ยวเราจะฝากท้องไว้ที่ร้านครัวลุงเต้นนะคะโอ้บรรยากาศสวยเนอะอ่ะเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดู เป็นอาหารทะเลนะคะ แล้วก็ดีมากเลยเพราะว่าน้องแบร์มาได้ด้วยนะคะ
เขาให้น้องแบร์เข้า
เย้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศร้านดีกว่าเนอะพระอาทิตย์ตกดินพอดีเลยนะคะ บรรยากาศน่ารักมากๆนะคะ โอ้โหจำไม่ได้คิดว่าน่าจะไม่ได้กินแบบไข่แมงดามันกี่ปีแล้วก็ไม่รู้อะค่ะแม่สานานมากอ่ะ
อืมใช่
มัน อืม หอมทะเลเลยอะใช่คิดถึงกลิ่นทะเลหอมมากน้ำพริกไข่ปู โอ้เอาไข่เน้นๆเลยนะ ต้มต้ม อืมอร่อยรสจัดจ้านมาก อันนี้ปลาเราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ เป็นปลาโฉมงามนะคะ เป็นต้มส้มนะคะเหมือนปลาอินทรีนะคะ นี่แบบนี้ เนื้ออร่อยอ่ะเนื้อนุ่มปลาโฉมงามเนื้อนุ่มฟูมากเลยนะคะทุกคน
มื้อค่ำวันนี้นะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะ อร่อยมากเลย
ตอนนี้กำลังออกจากจันทบุรีแล้วนะคะ จะไปถึง destination หลักของเรานะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่แหลมท่าศอกเพื่อที่จะข้ามเรือไปที่ไหนคะเกาะกู
ตราไอ้ตก
ดอันนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งเดี๋ยวเราจะไปถึงประมาณสัก สิบเอ็ดโมง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเรือออกตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าค่ะ โอเค
Yes.
มวยรักมาดำ นั่งเรือไปไหนคะไปไหน
เราจะไปเกาะกูดกันจ้า เห็นน้องตามเราไหม มาแล้วน้องตามเรามาแล้ว
ถึงแล้วค่ะเกาะกูดเราพักกันที่ Peterpan Resort นะคะมีสามคนกับหนึ่งตัวแต่มีคนหนึ่งที่แบบเมาเรือมากเลยนะคะ
กำลังเมาเรืออยู่ค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่ห้องนะคะ เราพักห้องที่ชื่อ Sea Fan นะคะ ชมห้องกันหน่อยนะคะไอ้ยาน่ารักมากเลยเพราะว่าเขามีเตียงให้น้องหมาด้วยนะเขารู้ว่าน้องแบร์จะมา ก็นี่เป็นห้องของเรา นี่ก็คือวิวหน้าบ้านของเรานะคะ เอาล่ะ ห้องก็กว้างขวางเนาะโอเคเลย
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ทะเลกันนะคะ เป็นครั้งแรกในรอบกี่ปีคะที่แม่สาเล่นทะเล
สามสิบกว่าปี
เฮ้ย จริงปะเนี่ยสามสิบปี แต่ว่าน้ำที่เกาะกูดนี้บอกเลยว่าใส
ใสมาก
มากมันไม่เล่นไม่ได้เลยอะแก
ใช
ทุกค่นคือบอกเลยว่าที่นี่คือเพียวมากบริสุทธิ์มากคือต้องไปต้องลง โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นหน้าหาดกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะจ๊ะ
อือฮึ
โอเค โอ้เบอรี่ โอ้โหพาน้องแบร์ว่ายน้ำนะคะยางไม่ขึ้น ดูสิ ดู sunset ที่ กูดนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงนะคะ เราอยู่กันที่ Never Bar นะคะ บาร์ของที่โรงแรมนะคะ มานอนดูพระอาทิตย์ตกกันสวยมากเลยเนาะ นี่นะคะ นี่เลย อยู่ตรงนี้ นี่ vibe ดีมาก ๆ เลย Good morning
Morning ค่ะ
นี่ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงอู้อากาศเย็นมากเลย อากาศเย็นนะเนี่ย
อากาศเย็นๆใช่
แล้วแบบทรายก็เย็นด้วยเนาะ นิ่ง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 ไม่นิ่งเลยคนนี้บอกเลย
นิ่งด้วยค่ะ
ขยับตลอดอู้นี่ไงพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ข้างหลังเรา
เออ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 
เจอแล้วเอาล่ะ เห็นไหมเรามาทันพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลย
ขึ้นฟ้า
นี่พวกเราเป็น early bird กันนะคะ จิ๊บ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 เราก็ตื่นมา มาเดินชายหาดยามเช้านะคะ สวย ดูดิดูดิดูดิดิ
อุ้ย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 ปลา
เฮ้ยปลาตัวนี้นะเฮ้ยดูสิ คือมันใสจนเห็นปลาว่ายอยู่ตรงแบบบกนี้เลยอ่ะเฮ้ยใสมากเลยดูสิ
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
โอ้โห
นี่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 
โอ้ยน้ำใสมากดูสิ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปไหนกันคะ
น้ำตกยายกีใช่ป่ะ
ใช่ น้ำตกยายกี่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวบนเกาะกันนะคะวันนี้ วันนี้เป็นเกาะกูด Adventure Day Begins เย้ นี่นะคะ จริงๆแล้วปกติเขาจะแบบขี่มอเตอร์ไซค์กันแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราสามคนเป็นคนที่ขี่ไม่ไม่เป็นนะคะ
ใช่
โอ้โห ชันมาก ถึงแล้ว อันนี้เราถึงไหนคะ
น้ำตกยายกีจ้ะ
ยายกี อ้าว คนนี้ไม่อยู่แล้ว คนนี้หนีแล้ว ไปแล้ว จิระ เอาละค่ะ ตอนลงนี่ก็อย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตอนขึ้นดีกว่าค่ะ Oh my god คือทางชันมากทุกคน มันไม่ใช่แบบ สี่สิบห้า องศา พอดีเลยหิวข้าว
ขึ้นอย่างเงี้ย
ฝึกกล้ามเนื้อคอ กล้ามเนื้อหน้าขานะคะ ตอนนี้ ตอนนี้คืออยู่ที่คลองละหาร ก็เดี๋ยวกำลังจะไปบรันช์กันที่เกาะตรงข้ามเกาะเล็กๆนะคะ ชื่อว่าพี่นัทปลาสดนะคะ จะเป็นของท้องถิ่นประจำวัน แต่ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาที่โรงแรม A Secret Beach นะคะ เพื่อที่จะให้เรือของพี่นัทเนี่ยมารับเราที่หาดนี้ ให้ดูหน้าหาดนะคะ นี่คือหน้าตาของหน้าหาดนะคะ น้ำทะเลสวยใสมาก และนี่ก็คือบ้านพี่นัทอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่ตรงนี้ที่เรากำลังจะไปกัน destination ของเรานะคะ พี่นัทมารับเรานะคะ โดยเรือเขานะคะ รบกวนหน่อยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะไปกินข้าวที่บ้านพี่นัทนะคะ เอาล่ะ ก็เร็ดนะคะ เอาดิ ไป โอ้ มาลึกขนาดนี้ยังเห็นข้างล่างเลยอ่ะ เห็นแต่ในเคยเห็นแต่ในทีวี น้ำใสขนาดนี้ It's crazy. โอเค
เก็บเก็บใส่ในซอง
ลูกว่านะแม่ เป็นการประสบเปิดประสบการณ์การมา
เกาะกูด
เกาะกูดเลยนะเนี่ย ไม่เคยมีอะไรแบบนี้ประสบการณ์แบบนี้ด้วยกันเลยเนาะ
ไม่เคยจ้ะ
จริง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 
โอ้โหนี่คือ super exclusive กินดีกว่า
พร เอาน้ำจิ้มซีอิ๊วมาใส่อันนี้ด้วย
ไปแล้วอามาจ๋าอูนินะคะหูยออกมาเป็นแบบ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเขา
เป็นยวงเลยเหรอ
ดาวกระจายแบบนี้เลยอะแก
ใช่ใช่ใช่เหมือนทองเหยาะทองอะไรทองหยิบเลยอ่ะ
หุยหวานมาก โคตรอูมามิได้กลิ่นของทะเลคือเข้ามาทั้งปากเลยอะ
กลิ่นทะเลเหมือนมีเหมือนกลิ่นมันมีปูม้าคล้ายๆปูม้าผสมใช่ไหม
อืม ใช่
ใช่
ใช่ วาซาบิแล้วเข้าไปเลย อืม
อร่อยอ่ะ
โคตรดีอ่ะอ่ะหอยเป๋าฮื้อนี่นะคะ หอยเป๋าฮื้อเฮ้ยนี่เขาบอกว่าเขามีสองขนาดไหมจ๊ะตัวเล็กกับตัวตัวใหญ่ ตัวใหญ่เขาไปนึ่งให้เรากิน แต่ถ้าตัวเล็กเนี่ย
อ่าฮะ ให้มาชาชิมิ
หุยบอกเลยว่าหอยเกาะกูดนี่อร่อยมาก
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ไอเดียดีว่ะ เอาถ้วยอูนิมาเป็นถ้วยโชยุ โอ้โห นี่โคตรครีเอทีฟอัจฉริยะแห่งท้องทะเลนะคะ
พอนแบ่งกับแม็กได้
อร่อยอืมโคตรอร่อย อันนี้คือประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ
ครั้งแรก อีกครั้งหนึ่ง
ทั้งอร่อย ทั้งดีคุณภาพดีคนน่ารัก
พอ
ความสุขแค่นี้จริงๆเนาะแม่สาวว่าไหม
จริงจ้ะ
จริง
อร่อยมากเลยวู้อันนี้คือ number one winner เป็นเกาะกูดนะคะ ต้องมานะคะใส่รายละเอียดไว้ข้างล่างนะคะ มีความสุขมากเลยนะคะ วันนี้ ขอบคุณที่มาร่วมกันนะคะ
ปลาอร่อยมาก อร่อยมากๆค่ะ
โอเค เดี๋ยวกินข้าวกันดีกว่าเนาะ พี่นัทพา
มาแล้วเรือปูเรือกั้ง
ล่องเรือไอ้ยาของเด่นมา
แต่ไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะ
ไม่เป็นไร มีเท่าที่มีพี่ไม่ซีเรียสแค่นี้ก็โคตรมีความสุขแล้ว
ได้ก็กินไม่ได้ก็อดกิน
ไม่ได้ก็กินนมทะเลไปเออพอแล้วกินอะไรเยอะแยะคนเรา
กินชิม
เนาะพอแล้วแค่นี้มีความสุขโคตรแล้วไอ้เดี๋ยวพี่นัทพาไปชมแพปลาของพี่นัทกันนะคะโหที่นี่ก็อยู่กับธรรมชาติเนาะแล้วดูสิพี่นัทพาเราเดินอันไหนพี่นัทพาเราเดินอันนี้มาจากตรงนั้นมาตรงนี้นะคะอุ้ยอันนั้นปลาอะไรคะสีสวยๆนกแก้วเหรอ
อ๋อนกแก้ว เอาไว้ทำความสะอาดกระชัง
อ๋อโหดีจังเลยอ่ะอยู่กับธรรมชาติจริงๆเนาะอยู่รักธรรมชาติจริงๆเลยเขาชอบมากแบบเนี้ย
อ่า
ที่ที่ เออพี่จัดการของเขาก่อนเลยไปหาลุงบองเลยอ่ะเฮ้ยมีอะไรข้างในอ่ะเขากินอะไรข้างในนี่ไส้เขาเหรอ
ใช่ ตัวนี้ไม่ค่อยเหลือง
อืม ไปหาลุงอะไรคะพี่รัฐวันนี้
ลุงบอง
ลุงบองลุงบองสวัสดีค่ะ
ไปเดี๋ยวออกจริงๆนะ
ไม่มีอะไรมันเพียวไปกว่านี้แล้วนะ อือหือ หวานมากอ่ะโคตรดีอ่ะโคตรอร่อยลุงบองขอบคุณค่ะอุยตายแล้วอร่อยมาก ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวได้แค่นี้นะ
งาม อร่อย Blue Swimmer Crab จริงๆเลยนะคะนี่คือถ้าเราเห็นจากก้ามนี่คือหากินไม่ได้ง่ายนะคะมีแต่เฉพาะ
เจ็ดตัว
เอาหมดเลยก็ได้
ที่น้ำที่บริสุทธิ์มากๆ
ไม่มี
เจ็ดตัว
เลยนะ
ถ้าไม่มีใครเอานะ
Blue
เหลือก็
Blue Blue Swimmer Crab นะคะ
เอาใส่กล่องใส่รีสอร์ท
เอาเลย นี่
มีเจ็ดตัว
อุ้ย เจ็ดตัวนี่ปูไข่
เอาปูไข่ด้วยชอบ
มีไข่ในกระดอง
ถ้าไม่นั่นก็เอาหมด
เมื่อกี้เรากินไปแล้วนะคะอันนี้เอามาให้แม่ๆทั้งสองนะคะโอ้โหคนแรกนะคะมาม่าเอาเลย อือหือปะ
อร่อยค่ะ สดเค็มๆหวานๆอร่อย
หวานไหม อะไรดูดิ
อืมอร่อยอ่ะมันเหมือนกับวุ้นแต่มันไม่ใช่วุ้นแต่มันมีความ
เนาะ
texture ของความเหนียวเหนียว
เนาะโคตรดีอ่ะ
แล้วก็ไม่มันมีกลิ่นน้ำทะเลนิดๆข้างในไม่คาวเลยอร่อยมาก
อ่านี่เราพานักรีวิวมาเองนะคะไข่ปูอันนี้คือปูมาที่ลุงบองจับมาสดๆเลยนะคะ
เราบิดบิดอย่างเงี้ยนิดเดียวแล้วก็ดึง
แต่เขาชอบนะ
อือหือ
ลูกหมานี่เร็ว
อืมอร่อยอ่ะ
หนึ่งแล้วเอาไปแช่ ไว้แล้วเดี๋ยวลูกค้ามาฉันเอาไปอุ่นแห้งกว่านี้มันจะไม่ใช่ไม่
อร่อย อร่อยไหมอร่อยไหม
เขาก็กลัวแบบตอนลูกค้ามาแล้วของไม่มีอ่ะ
อร่อยเนาะ อร่อยมาก วันนี้ service คุณแม่นะคะมาม่าคะขอหลังมือหน่อยนะคะ
มีอยู่นิดเดียวใช่ตรงนู้น
ไฮจิกามะไฮชิมาเซคัตจ้า
การดูนะ
ไฮ
ถังด้วยนะคนไง
โออิชิเดสกะ
โอ้
โออิชิเดส
อร่อยว่ะ
อันนี้เล่นใหญ่มากแม่กูมาทำอะไรอะ
เขาบอกว่าพอโรยเปลือกกุ้งแล้วเดี๋ยวปลาจะมากิน
โอ้โหแม่กูผู้ดีมากใครไปตกไอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ไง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 นี่
มาเต็มไปหมดเลยเขากินจริงๆแกเขาทุกอย่างมันธรรมชาติมากใช่ใช่ไปนะ
เจ็บนะ
เหยียบมาอย่างแรงทรงมาอย่างแบดนะคะ กลับแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองโมงอ้าวพี่ชนหนู อ่ะพี่ติ๊งพี่ติ๊งเป็นคนที่จะขับรถไปส่งเราที่โรงแรมนะคะ มาเลยอ้าว
แท็กซี่กลับบ้านที่กริกา
คุณจิระ
จ๋า
คุณจิระสนุกไหม
สนุกสุดๆเลยค่ะ
โอ้โห นี่มันเบอร์สิบกว่าเลยนะ
สนุกมากค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงนะคะ แล้วเราก็อยู่บนเรือเฟอร์รี่ของบุญสิริกำลังจะกลับไปที่
จังหวัด
ตราดนะคะ จะใช้เวลาเดินเรือประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง มารวมค่าใช้จ่ายของทริปเกาะกูด สองวัน สามคืนดีกว่าว่าทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ก็ค่าที่พักคืนละ แปดพันแปดร้อย นะคะ สองคืนก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย อันนี้คือรวมเตียงเสริมที่ของ Max ด้วย แล้วก็น้องแบร์เพิ่มด้วย
ค่าน้องหมา
ค่าเรือค่ะ ไม่ว่าตอนมาสปีดโบ๊ทอะหรือว่าตอนกลับมันก็คือเท่ากันหมดเลยก็คือหกร้อย
อือฮึ
บาทต่อคนต่อเที่ยวนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราเลือกตรงไหน แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของโรงแรมก็คือจะไปส่งข้างหน้าโรงแรมเลยเนาะประมาณเนาะ เท่ากับว่าค่าใช้จ่ายค่าเรือคนละ หกร้อย สามคน หนึ่งพันแปดร้อย ต่อครั้ง สองวันก็
จ้ะ
สามพันหกร้อย แล้วก็เมื่อวานพี่พี่นัทกี่บาทจ๊ะ
พี่นัทกินข้าว สามพันเจ็ดร้อย
ค่าเดินทางที่พวกเราเหมารถต่างๆไปเนี่ยก็รวม หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็มื้ออื่นๆที่รวมกินข้าวกันอะกินที่โรงแรมหรือว่ากินที่อื่นนะคะ ก็รวมทั้งหมดประมาณ สี่พัน ทริปนี้ก็ใช้เงินไป สามหมื่นสองพันสองร้อย บาทนะคะเผื่อเพื่อนๆเขาอยากสนใจจะมาเกาะกูดมาพักที่แบบเรามากินอาหารนั้นร้านพี่อาเขาจะดูว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
จ้ะอือฮึ อือฮึ
โอเคได้เลยแล้วเดี๋ยวเราเป็นก็ข้ามเกาะข้ามกลับไปที่ตราดกันดีกว่านะคะ โอเค
ตามประมวลโดยประมาณไม่เกินไม่ขาด แต่เราก็ไม่ประมาทเกินไป